ครับผมสวัสดีครับผม ก็กลับมาถึงกกอกแล้วนะครับผม มีของมาส่งนะครับผม ส่งมาถึงเราแต่ไม่ใช่ของเรา เนาะ ส่งหมอดเฮาแต่ว่าเป็นของเฮาแหม โอ้คนละเงิดละเว้ย ของขวัญปีใหม่ ว่าซาน วัดซุนสิว่า เฮ้ อยู่บ้านบ่ล่ะบัดนี้ โอ้ อยู่บ้านบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ บ่อยู่บ่เนาะ อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ เพิ่นคือเปิดเฮือนไว้มีคนอยู่บ้านอยู่บ่ ฮะ มีคนอยู่บ้านอยู่บ่ ลุง ลุง เออ ลุงอยู่บ่
อยู่
อยู่บ่ สวัสดีครับ
ครับ
อันมีของมาให้อหย่างไงอุ้ยได้ของผมพร้อม
เขาส่งมาให้
โอ้ของผมอันนี้ของเจ้าอันนี้เขาเจ้าก็ส่งมาให้
เขาส่งมาให้
ผู้ใดล่ะมักส่งเกือบมาให้
คือชิดปากแปรซั่น
เออของเจ้าเนาะของเจ้าของป้า ออกมาเบิ่งออกมาเบิ่ง ออกมาเบิ่งออกมาเบิ่งอีหยังอีหยัง
พากันไปลอย Happy Birthday อยู่อุดรบ่ เห็นอยู่เด้อ
เดี๋ยวบ่ ขันในของป้า
โอ้
อันนั้นของเจ้า
บอกซื้อปูซะเนาะ
ฮะ
คือบอกว่าซื้อให้ปูปูใส่ได้บ่เนาะ
เพิ่นใส่ได้บ่ล่ะ
ปูปองเบอร์ใหญ่อยู่นี่เลย
ก็อันฮู้จักแต่เบอร์ตีนเจ้าเนาะเขาเจ้าแหมของผมไม่ได้หยังอยู่
เจ้าก็ได้อยู่ตลอดอยู่ดี
<laughs> ได้หยัง
เจ้าต้องได้
ได้หยังเอามาเบิ่งก่อนเอามาโซ่ก่อนอุ้ยรองเท้าแหมผมให้ได้เห็นอยู่
เอาเห็นแล้วงามอยู่
ของเจ้าแหมผมให้ได้เห็นแหมใส่ให้เบิ่งใส่ให้เขาเจ้าเบิ่งกันนะบอกว่าให้ใส่เบิ่งดูเขาเจ้าบอกคั่นน่ะ
งาม สีขาว ขอบคุณมากนะตี้
<laughs> ฮู้จักอยู่ตอนนี้
ขอบคุณมาก
สิไปใส่นี่ใส่สุดขาวนี่
นัตตี้เวีย สวดมนต์ข้ามปี
สิสวดตอนนี้นะ
เออ
อุ้ยเขาจะสวด5 ทุ่มครึ่ง
โอ้สวดไปเรื่อยๆ
<laughs> เขาจะสวด5 ทุ่มครึ่งยังสิเฝ้าไปซ้าย
ไปเรื่อยๆ มาหอดจะมุ่ง
มาหอดวัง6 โมงครึ่งนี่ครับ
อืม
มาหอดกระถานนี่ล่ะของเขาเจ้ามาส่งพอดีเคอรี่มาส่งเมื่อกี้
อืม
ว่าซั่นว่า เอาโอ้โทรเข้าเบอร์ผมแล้วบ่มีคนรับ คุณชัยบลวิภาวงเล็บชิดปากแปรใช่ใช่ว่าซั่นว่าอีหยังอีกเนาะบัดนี้ พุ่นน่ะ
เขามีดีกับบ่ไปมันดีกันเลย
มีความสุขมากๆนะคะน้องเลนเกะว่าซั่นนะอันนี้ของเลนเกะนะครับผมก็ว่าอยู่เอ้าเบอร์ผู้ใดวะ
เขาไม่ดีกับ
ครับกลับมาบ้านครับผม ก็มีของขวัญนะครับของขวัญมาให้นะครับเสื้อ2ตัวนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าของใครนะครับ หาดูแล้วก็ไม่รู้ว่าของใครนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับผม นะครับอันนี้นะครับของขวัญวันเกิดของ น้อง เลนเกะนะครับผม ของน้องเลนเกะนะครับ ส่งของขวัญมาให้นะครับ น่าจะเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ ส่งมาย้อนหลัง เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าเป็นอะไร ดูนะครับ ดูนะว่าเป็นอะไรนะ ดูนะครับ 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 เป็นอะไรนะ ดูนะ เป็นอะไรนะ อึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> กระเป๋า ขอบคุณครับ กระเป๋านะครับผม โพนี่ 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 กระเป๋าคาดเอว โอ้ มันก็สิรัดพุงแล้วครับ มันก็จะรัดพุงอันเนี้ย น้องเดนเกะ ขอบคุณครับสำหรับของขวัญนะครับผม ของขวัญวันเกิดนะครับผม ขอบคุณน้องเลนเกะนะครับ กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า เอ๊ะ รู้สึกว่ามีสองใบ เฮ้ย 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 มีสองอย่าง เป็นหมวกด้วย โอ้ หมวกโพนี่ ไป เดี๋ยวใส่ไปร่วมงานวันนี้เลยนะครับ หมวกโพนี่นะครับ ของน้องเลนเกะนะครับ ขอบคุณนะครับผม สำหรับของขวัญวันเกิดนะครับเนาะ ขอบคุณเด้อครับเด้อนะครับเนาะ อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดสำหรับ เป็นของขวัญวันเกิดของน้องเลนเกะนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้านะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะ ใส่โทรศัพท์เหรอ มันก็จะรัดพุงนะ <coughs> มันไม่ถึงอ่ะ <laughs> มันมาถึง มันมาถึงอ่ะ ทำไงมันไม่ถึง ฮะ อ๋อ มันเลื่อนสายได้ <laughs> มันติดพุงข่อย มันติดพุงข่อย เออ พอดีเลย ข่อยก็สิเอารัดพุงไว้ เนาะ มันเลื่อนสายได้อยู่ เออ ลืมข้าว ลืมข้าว เอารัดพุงไว้ รัดพุงไว้นะ ว้าบ ไป ทีนี้ โอ้โห มีแนวรัดพุง มีแนวรัดกีโพไปแล้วนะ ขอบคุณครับ อันนี้ของ เดี๋ยวจะใส่ไปงานวันนี้เลยนะ แต่ไม่มีเสื้อว่ะ โอเค เดี๋ยวเอาไปงานวันนี้เลยนะ เดี๋ยวไปงานเขาดาวเขาที่บ้านไร่ภูหลวงนะ นะน้องเล่นเกมนะ โอเคนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสำหรับของขวัญวันเกิดนะครับ นะ ของน้องเล่นเกม แล้วก็ขอบคุณสำหรับเสื้อนะครับ FC อันนี้หาชื่อไม่เจอนะครับ สำหรับคนส่งนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของใครนะครับผม ขอบคุณครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะไป งานแล้วเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักที่จะไปงานนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปชุดนี้แหละนะครับ น้ำยังไม่อาบครับ ไข่ยังไม่ล้างนะครับผมนะครับ ล้างแต่เมื่อเช้านี้แล้วครับผม เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ล้างไข่ นะครับ ล้างแต่เมื่อเช้านี้ครับ ครับผมก็วันนี้ก็นะ เอาเป็นว่าเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ผมที่มันผ่านมาในรอบปีก็ให้มันผ่านพ้นไป นะครับ จากทุกคนนะครับ ผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ผมรู้ว่าหลายๆคนสิบอกว่าให้เจอแต่สิ่งดีๆ ต่อไปคงไม่ได้เจอชิดใช่ไหม แสดงว่าชิดไม่ดีใช่ไหม แล้วแต่พวกเจ้า <laughs> โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็เอารองเท้านะครับ รองเท้าจากนัตตี้นะครับ ฝากมาให้ลุงนะครับ ฝากมาให้ลุงกับป้านะครับ เอารองเท้ามาให้นะครับ นัตตี้ก็ฝากเป็นของขวัญปีใหม่ให้ลุงกับป้า ชิดยังไม่มีปีใหม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อนะครับ พรุ่งนี้ค่อยซื้อนะครับ <laughs> เมื่อค่อยไปหาซื้อแล้วค่อยเอามาให้เพิ่นใหม่นะครับ ของขวัญปีใหม่สำหรับลุงกับป้านะครับเนาะ เพราะว่าชิดก็ไปอยู่กับคุณพ่อมานะครับ ผมไปอยู่กับคุณพ่อมาก็ นั่นแหละครับ นะครับ ไปอยู่เป็นเพื่อนนะครับ เนื่องในวันเกิดนะครับ สำหรับว่าปีใหม่เขาดาวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอาจจะไป ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวจะไป บ้านไร่ภูหลวงก่อนนะครับตอน 5 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนึง ผมอาจจะนะครับ ผมอาจจะไป สวดมนต์กับลุงก็ได้นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะครับ ผมดูก่อนนะครับ น้ำยังไม่อาบไข่ยังไม่ล้างนะครับ ผมไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามาที่นี่มีกิจกรรมทำเยอะนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ น้องเลนเกะอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ FC ที่ฝากเสื้อมาให้นะครับ ผมที่ส่งเสื้อมาให้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ได้รับแล้วนะจ๊ะนะครับ งั้นแบบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมแล้วอย่าลืมนะครับ ผมผลิตภัณฑ์นะครับ TP Skin นะครับ TP Skin นะครับ ผมดูทีน Z มาดิพีท DR นะครับ กาแฟกกอกนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับ ทุกๆอย่างที่ท่านทานนะครับ ที่ท่านซื้อนะครับ ผมลุงก็จะมีรายได้ทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับ เนาะเอาจังสั้นละ ขายมันเบิดนะขายทุกอย่างครับผมช่วงนี้ร้อนเงินนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะครับ สิบ่บอกพวกเจ้าหรอกว่าพบแต่สิ่งดีๆนะ โอเคครับ สวัสดีครับ